และสลับทางนี้จะพาพี่น้อง พบกับ เพลงดอกดินรุกท่าเรือครับกราบคารวะรับใช้กับทุกท่าน ด้านหน้าเวทีครับจากศิลปินฝ่ายชายในทีมงานครับพี่น้อง พร้อมด้วยศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงานครับ น้องน้อยหนาเนกราบครับท่านผู้ชมที่เคารพ และติดตามมาด้วย เพลงที่ชอบตกเป็นข่าวนะครับเพลง น้องเอ็นเนกราบครับท่านผู้ชม
สวัสดีครับ ไม่นั่งนะขาเจ็บ
ขวามือท่านผู้ชมน้องเบลครับน้องชายของเพลงน้องบิ๊ก พี่ชายของไอ้บอลครับนี่เมื่อกี้นี้ ทายาทของตุ๊กแกทอง และติดตามมาด้วยน้องดวงเก้าบุตรจำลองนะครับ หลานสาวของตะเบิ้ม พร้อมด้วยสมาชิกในทีมงานของเราอีกท่านน้องปูนะครับ หรือน้อง ลุงจรัสเนกราบครับศิลปินฝ่ายหญิงในทีมงาน กราบขอบคุณนะครับ สำหรับคณะเจ้าภาพครับครอบครัวของน้องญี่ปุ่นกมลชนกเพชรอุทัยที่เกี่ยวกับทีมงานสอนรามน้ำเพชรมาทำการแสดงในงานพิธีไหว้ครูนะครับ
พระจอมดี รัตนา พระมีกัลยา เคียงข้าง พร้อม เหล่าทหารและคุณนาง ประทับอยู่กลาง ห้องโถง
องค์ขัตติยัง นารี ประทับอยู่ ที่ ตำหนัก องค์สามี อารี รัก มี ยศศักดิ์สูงส่ง
ธิดาสาวสวยสด อีกทั้งโอรส ยุพรา ทั้งสี่สุเทพและสี่สุชา
พี่เกษตร
ดูบรรยากาศ แจ้งโรง ประทับบัลลังก์ รับรอง อยู่ในท้อง พระโรง
สีสุเทพอยู่ข้างที่ ผมนับว่าสีสุชาติต่างก็เป็น ยุพราชต่างมี อำนาจสูงส่ง สีสุเทพโอรสหนุ่มเป็นผู้ คุมทหาร ส่วนสีสุชาติคุมราชการ ให้ผลงาน ปลอดโปร่งทั้งสองพี่น้องป้องกันหัวคอรับชันคนโกง
ขอบคุณนะครับสำหรับเจ้าของรางวัล ขอบคุณสำหรับพี่น้องที่มาสี่แยกพันนกครับมอบรางวัล ให้กับศิลปินในทีมงานของเรานะครับ
แม่ราชธิดา รา นี แม่บุตรี สุดทอง มานั่ง ร่วมที่ ร่วมน้อง มาแสง ท้องฟ้าโปร่ง กาวริงคณิธา เป็นราชธิดา กษัตริย์
ขอบคุณแม่เอื้อนมากนะครับขอบคุณมากครับ
หญิงประทับ บนอา ธิดาราช นวลอนง เมื่อเริ่มแสง
ขอบคุณพี่ชายมากครับ
ทอ ง
ขอบคุณพี่ชายครับมาจากมหาชัยครับ
อุตสา เห็นท้องฟ้า
มอบไปกับน้องเบลครับ
สดใส
นั่งเครื่องบินมาด้วย
นึกถึง คู่มัน อัศนัย
โอ้ย
ต้องนั่งพระไทยมีลง ตัวก็
นั่งรอได้
เห็น ข่าวก็หาย
ขอบคุณแม่มดมากนะครับขอบคุณมากครับ
เมื่อขาด สาย เชื่อมโยง เสด็จพ่อเสียมาก เสด็จพี่จ้าทรงเป็นอะไรไปคะ พักเศร้าหมอง
เสด็จพี่ในเมื่อคืนต้องไปไหนมาแน่เลยเดินกระเพกกระเพกเนี่ย มึงเนี่ยแซวตลอดนะ แหมกล้ามเนื้อมันฉีก ไอ้นี่ก็ยุให้กูไปอย่างเดียวมึงเนี่ยกล้ามเนื้อฉีก เก่งไปหน่อย อะไร ก็บอกกล้ามเนื้อไปเตะบอลมาไม่ใช่เหรอ เรื่องกูอะ
พี่
กูเก่งน้อยกว่าพี่มึงหน่อย
ราณีกลุ้มใจเรื่ององค์อัศนัยพระผู้มั่น เขาว่ายังไม่เคยรู้จัก เดี๋ยวพี่มา นะคะ
ขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจครับที่มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเรา ก็อย่าลืมครับคืนวันที่8ครับพี่น้องหลังตลาดประตูน้ำครับพี่น้อง พบกับทีมงานสอนรามครับอีกไม่กี่วันนี้แล้วครับพี่น้อง เวลากันสักนิดนึงครับกลับขอบคุณนะครับสำหรับรางวัลน้ำใจที่ มอบให้กับศิลปินในทีมงานของเราเลยครับ
จะกุ้มใจเรื่องอะไรลูกราณี
เสด็จพ่อเพคะ หม่อมฉันราณี ยังไม่เคยรู้จักและก็ยังไม่เคยเห็นหน้าค่าตามาก่อน ถ้าเกิดว่าองค์อัศนัย เกิดทุพพลภาพ ง่อยเปลี้ยเสียขาขึ้นมา แล้วหม่อมฉันจะทำยังไงบ้างเพคะ
ราณี เจ้าน่ะคิดมากอยู่หรือเปล่า จะคิดมากไปทำไม
อ้าวเฮ้
พี่ทั้งสองเนี่ย
มาครับน้องนัทครับพี่น้อง
ราณีทำใจให้สบาย
รับบทเป็นทหารส่งจดหมายครับ
เกิดเรื่องอะไรกันขึ้น
ขอเดชะพระเจ้าค่ะบัดเดี๋ยวนี้คุณโจรกิษณะได้พาพวกมาล้อมเมืองหมดแล้วพระเจ้าค่ะ
คุณโจรกฤษณะอย่างนั้นเหรอ
ใช่แล้วพระเจ้าค่ะคุณโจรกิษณะยกทัพมา
ทำยังไงดีเบคะ
สีสา พี่ทำยังไงดี
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะกระหม่อมชั้นศรีสุเทพกับน้องศรีสุชาติจะขอไปตัดศึกกองโจรครั้งนี้เองนะพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
เจ้าพี่ ไม่ได้นะเพคะ พี่เจ้าพี่ก็รู้อยู่ว่าขุนโจรกฤษณะมันมีชื่อเสียงโด่งดังนะแล้วอีกอย่างหนึ่งฝีไม้ลายมือของลูกเราก็ยังไม่แข็งแกร่งพอ
เสด็จพ่อพระเจ้าค่ะเสด็จพ่อ
ผมฉันเป็นห่วงลูกนะเพคะ
อย่ากลัวไปเลยพระเจ้าค่ะกระหม่อมฉันน่ะแข็งแรงจะตาย
เอาละลูกศรีสุเทพและศรีสุชาติ ถ้าเจ้าทั้งคนมั่นใจ พ่อขอให้เจ้าจงปราบกองโจรกฤษณะให้ราบเป็นหน้ากองโชคดีลูก
เนี่ยเสด็จพ่อ
โชคดีนะลูกนะ
น้องคำนับรับอาสา เอ่ยบิดาพัน กล่าวมงชันเอ่ยเตรียมพอ ออกไปสู่
จะไปปราบกองโจร เอ่ยให้มันรู้ พระบิดาเอ่ยรออยู่ เอ่ยพี่ผม
เนี่ยครับราชบุตรทั้งสองรับอาสาไปปราบโจร
ไม่ต้องกลัวไปอ่ะพี่เรียนเสร็จพี่
กลัวพวกโจรจะปล้ำเป็นเมียเหลือเกินครับเนี่ย
เดินนำแล้ว
และแล้วราชบุตรทั้งสองก็ออกเดินทางครับท่านผู้ชมที่เคารพ